สวัสดีครับ แล้วกลับมาพบกับผมอีกครั้งกับ Old Game Memories นะครับ และวันนี้เราจะมาเล่นเกม One Piece Ultimate Battle นะครับ หรือ โอ พี Ultimate Battles นะครับ และอย่างถ้าเกิดใครคิดว่า เอ้ย ไม่ค่อยได้ยินเสียงเลยนะ คือผม ผมกลัวว่าจะโดนไอ้เนี่ย โดนลิขสิทธิ์อะครับ ก็เลยลดเสียงเบาลงหน่อยนะ และนี่เลย เปิดฉากมาเราจะมา Awakening เจ้านี่กันเขาเรียกว่าอะไรนะ คูม่า หรือเปล่า เออ ใช่ คูม่า ลืม ไม่ได้อ่านวันพีซนาน อืม คูม่าเขาเป็นตัวฟรีนะ ที่เขาให้มา เอ๊บ ไหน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  เดี๋ยว ไม่ได้เล่นนานลืม อืม อ่า ครับ นี่ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมจะเล่น วัน หนึ่งวันและวันสุดท้ายนะครับ เพราะว่าเกมนี้ เกลือ ที่สุด เกือบที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาเลยในยุคสมัยนี้นะ ตั้งแต่ปีรู้สึกว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า มาผมไม่เคยเล่นเกมไหนเกลือเท่าเกมนี้มาก่อนอะ โคตรเกลือเลย มันไม่ มันไม่ได้เกลือตรงนี้นะ มันไม่ได้เกลือตรงที่ว่าเฮ้ย ไม่ให้ของอะไรอย่างเงี้ย มันแจกฟรีเยอะนะครับ แต่ เนี่ย แจกฟรีเยอะ แต่ กว่าจะได้ S S S สักที เอ้ย กว่าจะได้ S สักตัวหนึ่งนี่นะ หืดขึ้นคอ หืดขึ้นคอเลย โอเค ไหนดูซิได้อะไรมั่ง พันห้าไม่มีด้วย อืม โอเค หลังจากนี้ก็เออใช่นี่ ต้องมาตรงนี้ เพื่อมาเอาไอ้นี่ อือฮึ แล้วก็มาตรงนี้อีกที เพื่อมาเอาอันนี้อีกร้อยหนึ่ง โอเค หลังจากนั้นเราก็มาที่กิว มาตีบอสกิลหน่อย ครับ นี่คือทีมผมนะ ครับ ตั้งแต่ที่มันแจกมาเนี่ย ผมใช้ไปประมาณ สองหมื่น เพชร ครับ สองหมื่น เพชรครับ ไม่ผิด ไม่ได้ฟังผิดอะไรทั้งนั้นครับ สองหมื่น เพชร แล้วนี่เท่าที่เห็นได้ เอส เอส แค่ตัวเดียว ไอตัวเนี้ย ไอตัวที่เพิ่งตายไปเนี่ย แล้วมันที่สำคัญคือมันการันตีด้วยนะ การันตีตอนแรกที่เปิดอะ ตอนที่ผมเปิดคือเป็นตู้ของ S ไง แล้วได้ตัวนี้มา เพราะว่าครั้งแรกการันตี แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้ S อีกเลยครับ คิดดูแล้วกัน ว่าเกลือขนาดไหน แล้วตอนที่ผมเริ่มเล่นนะ ที่หนึ่งของเซิร์ฟอะ มีระดับ เอส เอส อยู่แค่สองตัว แล้วนั่นคือเลเวลสามสิบแล้วนะ ก็คือเท่าที่ผมเป็นอยู่ตอนเนี้ย แล้วหลังจากนั้นอะ สักพักหนึ่ง ไอ้ที่หนึ่งของเซิร์ฟมันก็ขึ้นไปเลเวลที่สี่สิบเจ็ดมั้ง แล้วเลเวลสี่สิบเจ็ดอะ มี เอส เอส อยู่แค่สี่ตัว แล้วหนึ่งในสี่ตัวนั้นน่ะเป็นตัวแถมด้วย แล้วอีกหนึ่งในสี่คือตัวที่ได้แจกฟรีมาตั้งแต่ตอนแรกอะสรุปคือที่หนึ่งในเซิร์ฟอะเปิดกาจาปอง ได้แค่สองตัวหลังจากนั้นอะแล้วเลเวลสี่สิบเจ็ดแล้วอะโคตรเกลือครับ บอกเลยว่าเกมนี้เกลือจริงๆเล่นเอาแบบ โอ้โห ผมแบบอึ้งอะ เกลือแบบอึ้งเลยอะ วันนี้เลยมาเล่นเป็นวันสุดท้ายแล้วครับ หลังจากนี้ก็ say goodbye แล้วจ้า บอกเลยครับว่าหลังจากนี้ หลังจากวิดีโอนี้จบผมลบแน่นอนนะเป็นอะไรที่แบบว่า no doubt เลยอะ no doubt ว่าลบแน่นอนอะ นี่ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มากาจะปองกันซะหน่อย กาจะเกลือ อืม น่ะ เป็นไงล่ะ เกลือโคตรโคตร ครับ เกลือสดๆ ไออันนี้นะ สำหรับคนที่อยากได้เขานะ เลลี่เนี่ย ต้อง ต้องเติมเงินอย่างน้อยๆ คือ คือต้องมี เดี๋ยวนะ ต้องมีเพชรไม่ต่ำ ไม่ต่ำกว่า หมื่นห้า ถ้าเกิดผมจำ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เนี่ย ขนาดไอเนี้ยได้ สามพัน แล้วอะ ชื่อมันยังไม่ขึ้น list เลย แสดงว่ามันต้องกดไปมากกว่า สามพัน อะ ถึงชื่อมันจะขึ้น list อะ ถ้าเกิดชื่อไม่ขึ้น list นะ อดนะครับ ไอเนี่ย เนี่ยรางวัลที่เห็นอยู่ตรงเนี้ย ไม่ได้นะบอกให้ เกมอย่างเงี้ยคือจะบอกว่าผมก็เล่นอยู่เกมนึงนะ แต่เกมนั้นอะเกลือน้อยกว่าเกมนี้เยอะ เกมนี้เกลือจริงๆ ไหนดูซิ ระดับหนึ่ง เอ้ย เมื่อกี้ทุกคนไม่เห็นอะไรใช่ไหม เนี่ย ดูดิ มันเพิ่งมี อี ระดับ เอส เอส ตัวเดียว แล้ว ไอ้คูม่า เป็นตัวที่ได้ฟรีมา แล้วไอ้ตัว ไอ้ตัวเนี่ย และไอ้ตัวเนี่ย เป็นตัวที่ได้ตัว ตัวแรกของมันอะ แล้ว เอส กับตาเหี่ยวอะ มันเพิ่งไปกด เอาไอ้เนี่ยกาจะปองอะ คิดดูแล้วกัน เกลือขนาดไหน โคตรเกลือเลย ครับ ก็เนี่ยอย่างที่เห็น อืม make read all นะ เอาล่ะ มาดูกัน เล่นไปถึงไหนแล้ว เราจะมาเริ่มกันต่อตรงนี้ เพราะผมเองก็จำไม่ได้ว่าเฮ้ยทำอะไรไปแล้วมั่ง มัวแต่ไปบ่น อาเซนเฟรนสเตมิน่า ครับ หลายหลายคนก็เล่นแป๊บเดียวเลิกไปแล้ว อย่างที่เห็น บอกเลยครับว่าไม่แปลก อ่า ต้องมาที่ Island นี่ จำได้ละ นี่ ต้องรอให้มันโหลดเสร็จด้วยนะ ไม่ใช่แท็บแล้วก็ กดไปเลยนะ ถ้ากดไปเลยเนี่ยคืออดนะครับ ต้องมานั่งกดใหม่นะ ต้องรอให้มันโหลดเสร็จก่อน ไม่งั้นอด เป็นอะไรที่แบบไม่ทันใจวัยรุ่นมากครับ ตอนครั้งแรกผมแบบ โหร้อนไปพักหนึ่งเลยอะพวกพอเฮ้ยอ้าวทำไมก็กดไปแล้วแล้วเห็นโหลดแล้วอะแต่กลับไม่ได้ของครับ จนมารู้ทีหลังว่าอ้าวต้องรอให้มันโหลดเสร็จก่อนครับโอ้โห เป็นแบบอะไรเนี่ยจริงดิ นี่นะวันแรกที่ผมเล่นอะเรือเต็มเลยเรือเต็มแมปเลย ตอนนี้นะเหลืออยู่แค่เนี้ย คือวันแรกที่ผมเล่นอะ แทบจะกดไม่ได้ด้วยซ้ำ เนี่ย กดผิดไปกดโดนเรือคนอื่นเขาก็กลายเป็นว่าเฮ้ยไปท้าไปท้าตีเรือเขาอะ แล้วแน่นอนว่าผมเพิ่งเล่นอะ ไรพวกนี้เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วอะ ผมก็เลยแพ้ครับแพ้ แพ้แบบไม่น่าให้อภัยครับ อือหือเป่ายิงฉุบโอ้เสมอโอ้ยจัดไป แพ้สอง เสมอก็ได้เอาเหมือนกัน เออ แม้แต่เป่ายิงฉุบยังเกลือเลย อืม สีแดงจะดีสุดนะ เออ บอกไว้ก่อน อ๋อได้เรือมาอีกอันนึง <laughs> เรือระดับ B ผมใช้เรือระดับ A อยู่จ้า ซันนี่โอ้ เอ๊ะโอ้ อืมโอเคอ๋อ โอเค เอาละกลับมาหน้าหลักกัน แล้วก็มาลุยไก่ตัวนี้ ยังสู้ไม่ไหวแน่นอน อือหือ ที่เสียงเกมมันเบาๆเพราะผมกลัวว่าจะโดนลิขสิทธิ์นะ ไม่รู้บอกไปหรือยัง นี่แหมมีพงมีพูด ตุกตุกตุก อ๋อใช่ ผมลืมไปนี่ ถ้าเกิดกดตัวนี้ มีท่าให้เห็นมีแอนิเมชันให้ดูนะ ลืม อ่า ตายพอดี ไม่เป็นไร อืม รีพีทไปเลย อีวาน ถ้าเกิดใครชอบนะ เกมนี้ ผมบอกเลยว่าภาพเกมนี้สวยมากนะ ผม ผมเห็นแล้วแบบสุดยอด อืม เอาละพอแหละ ดูแอนิเมชันรอบเดียวพอ พอผมเห็นแล้วแบบ เฮ้ย เกมนี้สุดยอดอะ ชอบ เฮ้ย นี่เลย Crocodile โอ้ เออ ใช่ Crocodile เป็น เป็นตัว S อีกตัวหนึ่งที่ผมได้มานะ เฮ้ย อ้าว แต่ก็นะครับ ก็อย่างที่บอกอะ เฮ้ย ผมเสียเพชรไปประมาณ สองหมื่น สองหมื่น เพชร แล้วบวกกับของที่มันแจกมาให้อีกอะ เพียบ ได้ระดับ เอส เอส แค่สามตัวครับ และสองในสามเป็นตัวที่ต้องได้และแจกฟรี โคตรเกลือ อือฮึ แล้วเกมนี้คือกินเวลามากเลยนะเนี่ย เพราะว่าการที่จะทำไอ้ Daily Quest ของมันอะ ต้องเล่นไอ้นี่ด่านนี้สามครั้ง แล้วไปเล่นอีกด่านหนึ่งอีกสามครั้ง แล้วแบบหนึ่งด่านอะโอ้โห เสียเวลาเยอะอะ มันน่าจะมีให้สกิปอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็อย่างว่านะครับ ในเกมนี้มันเพิ่งเปิด ผมไม่รู้นะว่าเปิดที่ที่ไหนมาก่อนหรือเปล่านะ แต่ที่แน่คือมันเพิ่งเข้า Android นะครับ เออ เพิ่งเข้า iOS สิ เพราะผมใช้ iOS อยู่ เฮ้ย แพ้ เดี๋ยว แพ้ อ้าว สงสัยผิด กรรมเลย เสียเวลาเลย โอ้โห เดี๋ยวไปเล่นอีกด่านหนึ่งครั้งเดียวก็คงพอแล้วแหละ เพราะว่าเกมนี้ผมหยุดเล่นไปประมาณ ห้าวันได้แล้ว และแน่นอนว่าไม่คิดถึงเลยครับ แล้วที่แน่คือภายใน สิบ สิบ นาทีของ ของเกมที่มันปล่อยให้ผมเล่นแล้วที่เสร็จจาก tutorial แล้วอะ ผมปิดเสียง ปิดเอฟเฟกต์หมดเลยครับ ก็อย่างที่เมื่อกี้ที่เห็นบอสอะโผล่มามีเสียงตื้อตื้อตื้ออยู่อะ โอ้โห บอกเลยว่าค่อนข้างรำคาญใช้ได้เลยครับ อืม เลลี่อ่ะบอกเลยครับว่าเป็นตัวที่ทุกคนควรมีครับ ถึกโคตร เดี๋ยวจะรู้ว่ามันถึกโคตรยังไง เออ พอแล้วลูฟี่ รู้แล้ว รู้แล้วว่าใช้บาซูก้านะ เนี่ย ไอ้ตืดตืดนี่โอ้ยแม่เจ้า เฮ้ย นี่ผมเล่นผิดป่ะเนี่ย อย่าบอกนะว่าเล่นผิดช่องอะ เล่นผิดช่องแฮม แพ้ แม่เจ้าเล่นผิด ต้องเล่นอันนี้ โอ้ย อืม ต่อยไป โห เสียเวลาไปอีก เยี่ยมเลย อืม รู้แล้วเว้ย ท่านลูฟี่นี่พูดมากกว่าคนอื่นเลยนะเนี่ย อืม ตัว อ้าว ลูฟี่ตาย เยี่ยมเลย นามิก็พูดนะเนี่ย เอือ เฮ้ย ไม่จริงอ่ะ โห บ้าไปแล้ว แลลี่ขี้โกงเกิน ดูมันโกง ดูมันโกงผม โกง โคตรโกงเลย เร็วๆเลยฆ่ามัน เราจะได้โชว์ว่าแรลลี่มันถึกขนาดไหน เพิ่งเห็นเมื่อทุกคนเพิ่งเห็นว่ามันโกงขนาดไหนไปแล้วใช่ไหม แล้วคราวนี้ไอ้หมอเนี่ยโกงทั้งบุญทั้งบูเอ้ย ทุกคนไม่เห็นอะไรใช่ไหมเมื่อกี้เฮ้ยจริงดิ ถามจริง ของจริงจัดๆ นี่เห็นไหม มันมีท่า มันมีท่าป้องกันอยู่อะ ตีแล้วตีไม่โดน โอ้โห ตอนเลือดมันเหลืออยู่หนึ่งอะ ถึกจัดเลย ครับ พอแล้ว เสียเวลามามากพอแล้ว และอันนี้ อันนี้ก็เป็น tower ธรรมดานะ ก็เนี่ยไต่ tower ไป มันก็ไม่มีอะไรมากเนาะ อืม เอ๊ะ อ๋อ ว่าแล้วทำไมเมื่อกี้มันขึ้นเตือน เพราะผมไม่ได้ใส่ตัวหนึ่งเข้าไป ตรงช่องของซันจิเห็นปะอือหือ เอ้ย พูดมากไปแล้วเว้ย ไม่เป็นไร เราเอาแค่มาโชว์เฉยๆ ตูมโอเค เสร็จจากตรงนี้ไป อือหือ อัปเกรดเกียร์อืม ผมจะมาอัปเกรดเกียร์ที่ตัวนะ เพราะว่าผมมีของอยู่ หนึ่ง สอง สาม จัดไป อือหือ เกือบแล้ว Challenge Stage อืม ไม่เป็นไร ผมมาเอาตรงนี้ดีกว่า Level Up ด้วย โปรโมทได้ด้วยครับ อือหือ ยอดเยี่ยมยอด อือหือ เอาละเหลืออะไรอีก โอ้เลว โอ้ใช่ใช่ใช่ละ มีให้อัปเกรดไอ้พวกนี้ด้วยนะ อัปเกรดดาวให้กลายเป็นสี่ดาว ก็อย่างนี้ครับ สี่ดาวไปห้าดาวก็ต้องทำตามพวกเนี้ย เป็นพิมพ์นิยมธรรมดาเนาะ เรียบร้อยเต็ม โอ้ใช่อารีนาอืม เป็นที่ที่หาเงินได้สบายนะครับอารีนาพวกนี้ เออผม ขอลุยตัวนี้ละกัน เอ๊ะ อะไรเนี่ย อืม แปลกจัง ไม่เป็นไร สู้อารีนาสักครั้งหนึ่งนะ อือหือ เฮ้ย โอ้แพ้ แพ้ครับ แพ้ โอ้โห อือแพ้จริง ของจริงจัดจัดเลย โอ้โห ของจริงจัด อือเฮือแพ้ อืม ไม่เป็นไร กดนี่ไปเลย อือหือ ก็นะครับ ก็คงเหลืออยู่แค่นี้แล้ว อัปเกรดดาวนะ อันนี้คือสัตว์เลี้ยงเนาะ เนี่ยไว้ มา ตรงเนี้ย มันก็ เอ ไอ ดีๆอ่ะ ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ เอ ไอ เอ่ม เป็นบอทนะครับ สิบสองชั่วโมงดีๆนี่เอง อืม อันนี้ก็มีให้ซื้อของ แปดร้อย ตัวนี้แปดร้อย อืม ได้แค่สี่ตัว เฮือ แล้ว ระดับ เอส เอส อาร์ เนี่ย ต้องได้อย่างน้อย หกสิบ เศษ เศษของมันต้องได้ หกสิบ อะ ถึงจะได้ตัวหนึ่ง โคตรโหด โคตรโหดเลย เนี่ยเดี๋ยว เลื่อน off fragment เนี่ยเห็นป่ะ ระดับ เอส เอส เนี่ย ต้องได้ เศษมา หกสิบ อันถึงจะได้หนึ่งตัว แล้วคิดดู ว่าต้อง ไอ้นี่อีกต้อง awakening มันอีกอะ ต้องเสีย เงินและเวลาขนาดไหนกว่าจะได้สักตัวหนึ่ง กว่าจะได้ตัวที่สุดยอดสักตัวหนึ่ง แม่เจ้า ผมบอกเลยครับ ผม หมดกำลังใจเล่นตั้งแต่ที่ว่ามันเกลือกาชาแล้วอะ อืม โอเค หลังจากตรงนี้ก็ นะ เอาเป็นว่าจบกันตรงนี้ อืม นั่นแหละ เอาเหอะ ก่อนจากลาครับ ไป กาชาเกลือกันอีกหน่อยนึง อ้อนี่มีจำได้ว่าเออ มี one day one day free ด้วยนะ อืม เนี่ย อันละสองร้อย เอาเหอะ อืม อืม ครับ กาชาเกมนี้ก็นะ ไม่มีอะไรแฟนซีเนาะ อืม โอเค ครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ไหนดูซิ อ่า นี่ได้ของมา เอาเลยเลือกไป แม็ก เลือกไป อืม ก็ครับ เกมนี้ผมก็นะ คงไม่กลับมาเล่นอีกแล้วอะ วันนี้ก็คง หลังจากนี้ก็คงลบไปเลยนะครับ ก็นะ ครับ คือ ถ้า ทุกคนชอบเกมนี้นะ ชอบรูปชอบอะไรก็แนะนำให้เล่นได้นะครับ แต่แนะนำไว้ว่า มันเกลือนะ แล้วก็ สำหรับผมนะครับ นี่คงเป็น อย่างที่ลิที่พูดมาหลายรอบแล้วคือ คงจบแค่นี้แล้วแหละนะครับ เกมนี้ ถ้าเกิดใครชอบก็กดไลค์ให้ด้วยนะ ถ้าเกิด ชอบจริงๆ กด Subscribe ให้ด้วยได้ก็ดีนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมมากเลย ครับ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ